นะคะเนื่องจาก ยังมีพี่ๆสื่อมวลชนที่เพิ่งมานะคะ ก็เลยจะให้น้องๆสำหรับทีมนี้จะใช้ ในการ อย่างไม่เป็นทางการก่อนละกันใช้คำว่าอย่างไม่เป็นทางการก่อนนะคะ ได้โชว์ สำหรับให้พี่ๆสื่อมวลชนนะคะ ได้จับภาพกันนะคะ
ซึ่งการแข่งขัน นะครับ แล้ว โชว์จะออก คือจะมีการจับเวลาด้วยแต่เวลาที่จะใช้ในการวิ่งรอบนี้จะไม่มานับรวมกับการแข่งขันนะครับ
ค่ะซึ่งโรงเรียนนี้ค่ะคือโรงเรียนเทเรซาอุปถัมภ์นะคะสนับสนุนโดยบริษัทเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัดค่ะจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ถ้าถามว่า ปีนี้นะครับกับปีที่ผ่านมาปีไหนกดดันมากกันนะครับทางบ้านบอกได้เลยว่าปีนี้เป็นปีที่เรากดดันมากนะครับ
ปีที่แล้วชนะดีแต่ปีนี้เป็นไงบ้างครับ
ความกดดันครอบงำทั้งโค้ชทั้งนักกีฬาแล้วแบบนี้จะไหวไหม
เพื่อความไม่ประมาทครับวันนี้เราจึงพานักกีฬาทุกคนมาเข้าเพื่อสร้างกำลังใจ
หายเครียดหายกดดันกันแล้วหรือยังถ้าหายดีแล้วก็หวังว่าผลงานในรอบชิงแชมป์ประเทศไทยในครั้งนี้คงไม่น้อยหน้าปีที่แล้วนะครับ
แพ้ชนะเป็นเรื่องของเกมกีฬา และเราจะตั้งใจทำให้ดีที่สุดค่ะ
สำหรับโรงเรียนเทเรซาไม่ได้หวังเพื่อชัยชนะ แต่มุ่งหวังถึงความสามัคคีความเป็นน้ำใจนักกีฬาเราเชื่ออย่างนั้นค่ะ
ได้ครับ
ได้
ไอ้หมี
ค่ะในครั้งนี้ปีที่8แล้วด้วยนะคะ การพร้อมเพรียงค่ะมาจากการที่เราได้ฝึกฝนนะคะมิตรภาพระหว่างเพื่อนความสามัคคีการรวมใจเป็นหนึ่งนะคะระหว่างคน3คน31ขาเพื่อเข้าสู่เส้นชัยในระยะทาง50 เมตรด้วยกันนี่การฝึกฝนการให้กำลังใจจากทุกๆฝ่ายนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวน้องๆเองคุณครูผู้ฝึกฝนนะคะผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านนะคะแล้วก็รวมถึงกับพื้นที่การเปิดโอกาสให้มีการแข่งขันในครั้งนี้เกิดขึ้นด้วยนั่นเอง
ครับก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราด้วยนะครับทุกๆภาคส่วนที่ช่วยกันสนับสนุนรวมถึงผู้แทนจำหน่ายรถจักรยานยนต์นะครับทุกศูนย์ที่ช่วยเหลือสนับสนุนให้เด็กๆไทยได้มีกิจกรรมดีๆที่เสริมสร้างความสามัคคีนะครับ
เป็นไง สถิติยังไม่ออกอ่ะ
ซึ่งอีกสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมารวมพลกัน เดี๋ยวให้ช่วงนี้ให้น้องๆได้พักผ่อนดื่มน้ำก่อนนะคะทานอาหารกันก่อนนะคะ แล้วก็อีกสักครู่หนึ่งนะคะ เราจะมา
เดี๋ยวก็ร้องไห้อีกรอบ
ประกาศ ในเรื่องของผลคะแนนด้วย แล้วก็ เวลา
และเวลาที่โรงเรียนเทเรซ่าอุปถัมภ์ครับ ตอบรับแล้วก็เป็นการแสดงเห็นครับว่านี่แหละครับคือความสามัคคีของทีมไทยที่ความสามัคคีที่ในไทย
ข้อกังขาด้วยนะเพราะว่าอันนี้เรายังไม่เป็นทางการนะคะสำหรับเรื่องของเวลาประกาศทางการแต่ว่าดูจากคร่าวๆแล้ว
แต่ต้องบอกว่าวันนี้ทุกทีมทำได้ดีมากนะครับ
ก็น่าจะใกล้ ค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วถือว่าทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จหมดเลย
ก็
ทุกคนตั้งไว้